นะครับวันนี้ผมจะมาแก้ไขปัญหาไฟกระพริบของ Brother T7200W ครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que
นะครับก็สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณครับทีนี้มาเริ่มกันเลยครับ นะครับทีนี้กดตามผมนะครับเราทำการเปิดเครื่องนะครับไปที่เมนูนะครับมันจะให้เราไปที่ Safe Mode นะครับมันก็จะมีกดปุ่มขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับสิ่งที่เราสนใจนะครับก็คือเราไปที่เมนูนะครับแล้วก็กดที่ ค้นหาตัวเลขแบบนี้นะครับเมื่อกี้ผมกดที่ตัวถ่ายเอกสารที่เป็นตัวสีขาวนะครับมันขึ้นตัวเลขนี้มาให้เราใส่ตัวเลขเข้าไปก่อนครับก็คือตัวเลข8กดโอเคแล้วตามด้วย เลข0แล้วก็กดโอเคครับมันจะไปที่ Safe Mode ของตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ เราจะทำการเลื่อนหาภาษาอังกฤษนะครับก็คือคำนี้ นะครับเวลาเราเลื่อนหาให้กดที่ตัวถ่ายเอกสารนะครับที่เป็นตัวถ่ายขาวดำหรือกดตัวสีนะครับถ้ากดตัวขาวดำมันจะเลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ากดตัวสีจะเลื่อนลงข้างล่างให้หาภาษาอังกฤษคำนี้ครับเวลาเราเคลียร์เราต้องเคลียร์จุดนี้ก่อนนะครับให้ค่าเป็น0นะครับ พอเราเห็นเสร็จครับ ทีนี้นะครับเราก็กดปุ่มโอเคครับมันจะขึ้นตัวเลขมานะครับจะมากจะน้อย ก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราต้องทำการให้เปลี่ยนค่าเป็น0นะครับเราก็ทำการกดโอเคเสร็จแล้วเลื่อนหาครับผมพิมพ์ตัวเลขก็คือกด2โอเค กด7โอเค กด8โอเคแล้วก็กด3แล้วก็โอเคครับตัวนี้เลขนี้นะครับมันจะเคลียร์กลายเป็น0นะครับค่อยๆกดไปนะครับ พอตัวเลขนี้เป็น0เสร็จครับ เราก็จะไปเคลียร์อีกเมนูหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่จบนะครับพอเราเคลียร์ได้เสร็จนะครับเราก็ ทำการกดโอเคอีกครั้งนึงครับไปที่ Stop ครับแล้วก็ไปที่โหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ Safe Mode อีกครั้งเราก็พิมพ์ตัวเลขเหมือนเดิมครับก็คือ80นะครับก็คือพิมพ์8โอเค นะครับแล้วก็กด0โอเคครับ เราจะหาภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งครับก็คือคำนี้นะครับค่อยๆเลื่อนหาไปตัวนี้จะมีการเคลียร์ซับหมึกนะครับเพื่อให้ค่ามันเป็น0นะครับ กรณีนี้เกิดขึ้นจากการที่เราเติมหมึกใหม่นะครับมันอาจจะมีปัญหาเออร์นิดนึง เราก็ทำการกดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเห็นภาษาอังกฤษที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับก็คือหาให้ตรงเป๊ะเลยนะครับก็คือพอได้เสร็จนะครับเราก็ทำการ เลือกนะครับ ทำการกดโอเคครับมันจะขึ้นตัวเลขเยอะมากนะครับแล้วก็เคลียร์ค่าให้เป็น0เหมือนกัน นะครับ เวลาเคลียร์ก็ทำเหมือนกันครับ กดโอเคครับ จากนั้นไปที่ตำแหน่งครับ ก็คือพิมพ์เลข2นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาเลข7นะครับ กดโอเค เลื่อนไปหาเลข8กดโอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือกดเลข3นะครับ แล้วก็โอเคครับ ตัวเลขนี้จะกลายเป็น0ครับ พอไม่เคลียร์เสร็จค่าตัวนี้เป็น0เสร็จปุ๊บ นะครับ แล้วก็ไปที่อีกโหมดหนึ่งครับ ก็คือออกจาก safe mode ก็เลื่อนไปที่เลข9ครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็กด 9 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นกด stop ครับ ตัวนี้ไฟมันก็จะหายไปนะครับ เราก็ทำการสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ หรือจะทำการถ่ายเอกสารทดสอบดูก็ได้นะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูจบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับช่องครูไฮเปอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่องครูไฮเปอร์นะครับ ขอบคุณครับ